ลูซี่789 เว็บเดียวเล่นได้ไม่มีขีดจำกัดไม่มีปิดปรับปรุงมีเกมใหม่ๆมากมายไม่ต้องโยกเงิน แอดไลน์ได้ที่ @lucy789 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ เจอเองกับตัวเมสซี่เจเผยกองหน้าเก่งที่สุดที่เคยเจอมา เมสซี่เจนะครับชนาธิปสงกระสินแข้งจอมทัพทีมญี่ปุ่นคันโซโรเรซัปโปโรเปิดใจถึงกองหน้าที่เก่งที่สุดที่เคยเจอมานั่นก็คือเจโบสรอยอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับพูดตรงๆเลยนะครับเจโบสรอยเก่งจริงๆเก่งแบบเก่งมากเป็นกองหน้าที่น่าจะเก่งที่สุดที่ผมเคยเล่นมาด้วยนิสัยก็อีกเรื่องแต่สัญชาตญาณเพชฌฆาตความเห็นแก่ตัวเป็นกองหน้าเลยล่ะครับผมถามทุกเรื่องไม่ว่าจากการเจอกับเดวิดเบคแฮมการเล่นในอิตาลีเป็นประสบการณ์ที่ดี มีอยู่วันหนึ่งนะครับอยู่ๆเขาก็เดินมาบอกชนะขอแลกเสื้อหน่อยจะเก็บไว้ที่บ้านผมเอง ดีดิ จะเอาไปเก็บที่บ้านเหมือนกันก็เป็นนักเตะที่เคยเดินมาแลกเสื้อกับชนาธิปสงกระสินนะครับสำหรับเจโบสรอย ความรู้สึกแฟนบอลของญี่ปุ่นถึงชนาธิปหลังพลาดลงสนามยาว จากอาการบาดเจ็บของชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยที่รับบาดเจ็บในช่วงท้ายเกมกับโซนามเบลมาเร่ส่งผลให้ต้องพักอย่างน้อยถึง3สัปดาห์รวมทั้งต้องเรียกความฟิตอย่างน้อย2สัปดาห์ เรามาดูความรู้สึกแฟนบอลญี่ปุ่นนะครับที่มีให้กับชนาธิปหลังพลาดลงสนามยาว ความคิดเห็นที่1ฉันเป็นห่วงชนาธิปเพราะเขาเป็นขุมกำลังคนสำคัญของทีมชาติไทย ความเห็นที่2ฉันต้องการชนาธิปให้คุณรักษาตัวให้หายโดยเร็วที่สุด ความคิดเห็นที่3ชนาธิปขอให้คุณรักษาอาการบาดเจ็บให้หายโดยเร็วและกลับมาลงสนามให้กับพวกเรา ความคิดเห็นที่4ฉันกังวลเรื่องอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อของชนาธิปเขาคือผู้เล่นระดับท็อปของเจลีก คอมเมนต์ที่5ชนาธิปได้รับบาดเจ็บ คอมเมนต์ที่6ชนาธิปได้รับบาดเจ็บใช่ไหมเขากำลังทำผลงานได้ดีอยู่แท้ๆคอมเมนต์ที่7เรารู้สึกเศร้ากับเรื่องนี้ฉันรักชนาธิป คอมเมนต์ที่8ฉันผิดหวังกับอาการบาดเจ็บของชนาธิป คอมเมนต์ที่9ทีมคอนซะกำลังจะสมบูรณ์แบบอยู่แล้วเชียว คอมเมนต์ที่10ยากที่จะให้เขากลับมาลงสนามในช่วงนี้ตรงบริเวณต้นขาของชนาธิป คอมเมนต์ที่ 11 ชนาธิปได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณเดิมที่กล้ามเนื้อขา คอมเมนต์ที่ 12 ชนาธิปเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาเองนะ คอมเมนต์ที่ 13 ฉันเป็นห่วงชนาธิปที่เขาได้รับบาดเจ็บ คอมเมนต์ที่ 14 ฉันรู้สึกเป็นห่วงอาการบาดเจ็บของชนาธิป และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ชนาธิปคือแกนหลักในการโจมตีคู่แข่งอย่างแท้จริง ก็ขอให้หายเร็วๆนะครับสำหรับเจชนาธิปสงกระสินนะครับ กองหน้าตัวท็อปเชลซีสนย้ายสู่ไทยลีก ทำเอาฮือฮาแฟนๆไทยลีกไม่น้อยนะครับเมื่อมีรายงานมาว่าอดีตดาวยิงของสโมสรเชลซีจุดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างโซโลมอนกาลูนะฮะต้องการย้ายสู่ไทยลีกในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ โดยกองหน้าทีมชาติไอวอรี่โคสต์ในวัย 35 ปีเกือบที่จะได้ย้ายมาเล่นในเมืองไทยแล้วนะครับแต่น่าเสียดายดีลดังกล่าวต้องถูกเบรกไว้ก่อน เนื่องด้วยติดเรื่องของครอบครัวที่ยังไม่พร้อมที่จะย้ายมายังประเทศไทยในช่วงนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับโซโลมอนกาลู มีความต้องการที่จะย้ายมาเล่นในเวทีไทยลีกถึงฤดูกาลนี้จะยังไม่ได้มาเล่นแต่ในระยะเวลาอันใกล้นี้น่าจะได้เห็นลีลาของอดีตแนวรุกตัวเก่งของเชลซีรายนี้บนไทยลีก สำหรับโซโลมอนกาลูนะครับสร้างชื่อกับสโมสรเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมใน ลีกฮอลแลนด์นะครับก่อนที่จะถูกดึงตัวมาร่วมทีมกับสโมสรเชลซีทีมดังแห่งเกาะอังกฤษในปี 2006 พร้อมกับมีส่วนสำคัญพาเชลซีผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งประวัติศาสตร์และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ1สมัยแชมป์เอฟเอคัพ3สมัยและลีกคัพ1สมัยด้วยหลังจากนั้นเขาก็ย้ายสู่ลีกเอิงฝรั่งเศสร่วมกับลิวร่วมกับทีมแฮร์ธ่าเบอร์ลินในเยอรมนีโบตาโฟโกทีมดังในลีกบราซิลและเมื่อปีที่ผ่านมาเขาก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมไทยลีกในครั้งนี้นะฮะ ตัวแทนบารอสทาเดลี่ยืนแดนหน้าท่าเรือลุย ACL หลังจากบารอสเทลี่สอเขาดิวล่มอาจจะไม่ร่วมทัพท่าเรือลุยศึก เวทีเอเชียในฤดูกาล 2021 โดยบารอสทาเดลี่ได้เดินทางกลับไปยังประเทศบ้านเกิดบราซิลเพื่อทำธุระส่วนตัวแต่ดูท่าแล้วเขาไม่น่าจะเดินทางกลับมาร่วมทีมท่าเรือได้ทันตามกำหนดที่สิงห์เจ้าท่ากำลังจะเตรียมลุย AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มนะครับซึ่งมีรายงานล่าสุดรายงานออกมาว่าสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ก็ได้เรียกตัวเนลสันโบนิยานะครับกองหน้าทีมชาติเอลซัลวาดอร์ที่ยังมีสัญญาอยู่กับทีมกลับมาร่วมฝึกซ้อมเตรียมลุยศึก ACL ที่กำลังจะมาถึงในเดือนมิถุนายนนี้ขณะเดียวกันพวกเขาก็เตรียมใส่ชื่อดาบิดโรเชล่ากัปตันแนวรับชาวสเปนลุยเวทีเอเชียในครั้งนี้อีกด้วย สำหรับการท่าเรือ FC อยู่ในกลุ่ม J ร่วมกับกวางจู FC จากจีน คิดฉีจากฮ่องกงและอีกทีมหนึ่งผู้ชนะจากรอบเพย์ออฟระหว่างเซเรโซโอซาก้าจากญี่ปุ่นที่รอพบกับคู่ชนะระหว่างเมลเบิร์นวิกตอรี่กับฉานยูไนเต็ดนะครับ สองยักษ์จอกคว้าจอห์นบาโจเสริมแกร่งเกมรุกจอห์นบาโจนะครับแนวรุกขวัญใจแฟนบอลไทยลีกได้โพสต์ประกาศอำลาทัพค้างคาวไฟสุโขทัย FC หลังจากค้าแข้งมาอย่างยาวนานถึง 6 ปีล่าสุดจอห์นบาโจกำลังจะกลับสู่ไทยลีกมาวาดลวดลายในเกมรุกบนลีกสูงสุดของไทยลีกอีกครั้งโดยมี2ยักษ์ใหญ่แห่งไทยลีกอย่างการท่าเรือ FC ที่กำลังเตรียมลุยเวทีเอเชียและสมุทรปราการซิตี้ที่โค้ชของมาชาทดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นหวังนำมายกระดับศักยภาพเกมรุกเพื่อคว้าตั๋ว ACL ในฤดูกาลหน้าทีมไหนจะได้ตัวจอห์นบาโจ ดาวรุกทีมชาติมาดากัสการ์รายนี้ไปบัญชาเกมรุกให้กับทีมเร็วๆนี้เราจะได้รู้กันนะครับ ดัสกรได้เฮฟีฟ่ารองรับการติดทีมชาติเกิน100นัดอีกคนแล้ว และจากที่ทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าได้แจ้งเรื่องที่นักเตะติดทีมชาติไทยครบ100นัดซึ่งมีเพียงแค่3คนที่ผ่านการรับรองจากฟีฟ่าคือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง131เกมทัชตะวันศรีปาน110เกมและธีรศิลป์แดงดา103เกมซึ่งปรากฏว่ามีการตกหล่นรายชื่อของเจ้าโก้ดัสกรทองเหลาเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยซึ่งมีการบันทึกในหมู่นักเตะเก็บสถิติฟุตบอลทีมชาติไทยว่าเล่นทีมชาติไทยครบ100นัดเช่นเดียวกันและยังมีการจัดแมตช์ครบ100นัดกับทีมชาติไทยในเกมเจอกับเคนยาเมื่อปี 2017 มาแล้วด้วยเรื่องนี้นะครับบรรดาผู้บันทึกสถิติฟุตบอลไทยหลายคนนำโดยเต็นคุงทินธนาธนาคลังแฟนพันธ์แท้เอเชียนเกมซึ่งเป็นผู้นิยมชมชอบการเก็บสถิติของบอลไทยร่วมด้วยกับวรธิธรอัศวพงษ์โชติหรือ Japan X ก็ได้นำข้อมูลนี้ไปให้กับทางฟีฟ่านะครับโดยล่าสุดนะครับทางฟีฟ่าก็ได้ตรวจสอบข้อมูลที่ส่งไปให้นะฮะก็ได้รับข้อมูลและก็สรุปตรงกันก็คือดัสกรทองเหลาได้ติดทีมชาติทั้งหมด102นัดในเกมฟีฟ่าที่รองรับเอาไว้และจะมีการอัปเดตข้อมูลในเว็บไซต์ของฟีฟ่าในเดือนสิงหาคมต่อไปนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ช่วยเหลือพี่โก้ดัสกรทองเหลานะครับให้มีข้อมูลที่ฟีฟ่ารองรับในการติดทีมชาติ102นัดของบิโก้นะครับยินดีด้วย นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่15 พฤษภาคม